สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยาถิงกกตูมนะคะ โอ้โห ลุงแบกลังอะไรใหญ่จังเลย
ฮะ
มาบ่เทินบ่จ้านี่มา
โอ้ย
เว้าแล้วเว้าแล้วลูกต้องเติม
ไปเบิ่งมาเบิดตะกุ
มันมันมันหนัก
อันว่าหนัก
แบกไหมค่ะแบกไหมอุ้ย
เอาว่านักกับแบกไหม
อุ้ยแบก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 
เอาเถอะ
อ้
โอ้โห
หันมันบ่หนัก
าว
หนัก
โอ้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 
ครับ
เยอะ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 
ครับ
โอ้ย มามา
มากินข้าวนึ่งผักกุ้มโอ
ของป่า
้ยสบายมันเขาเอามา
โอ้ยกินนะเนาะ
ของป้า
พักทั้งหมด
มะพร้าว
ของป่าได้พักพักมาละวะ
เฮ้ย
ของป่าผักมะระนะอร่อย เอ้าแอปบังนั่งดู
มันไม่ได้มองนางยืนกินคือทหารนี่แหละ
เด้เก้าอี้นี่นะเอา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 ยกออกให้แน่
นั่งแล้วค่ะเออ ว้าว
อ่ะ
มากินนะ
ลูกคน
เขาบอก
กินชุดหนึ่งกินอิ่มก็ชุดสองเข้ามากิน
เจ้าของสาวนางรำ
จัง
อืม
นางได้
ใช่ มันบ่มีหมองนั่งก็ต้องสองชุด
มีเมื่อดอกมันหลาย
สาวนางรำ
กินกันไป คนไหนอิ่มก็ออก คนไหนยังไม่อิ่มก็เข้า
ยกคนมาจำปาดงหมดเลย
ยกคนมา แมน
นั่งดีๆนั่งดีๆชี้นะ เฮาก็ดีใจหลายแล้วไทยบ้านเฮาก็มาหลายบาทนี่ป้า
บ้านเจ้าขี่รถมอเตอร์ไซค์
ขึ้นหอดเนาะ
เนาะ กินฮอดนั่นแหล้วข่อยว่าสิเมื่อผมจุกเจ้าแห้งมาเนาะมาโลดเด้อข่อยสิ
เออ
พูดแม่ผมพูดว่า
เมื่อ ข่อยได้เมื่อแล้ว
อ้าวสาวเจ้ย
ว่าวคือแหละว่าวคือแหละน่ะ
สาวเจ้ยจะได้กลับ
เว้าคือนั่นแหล้วข่อยได้ไปหานอนโรงพยาบาลได้ไปเฝ้าฝาชีละบัดนี้
แย่หมา ไป
บอก
อืมข่อยได้เมื่ออีหลีแล้ว
เป็นอีหยังเอาเอา
ฟาซี่จะเป็นอะสาวฟาซีเป็นอะไร
ฝาชีข่อยก็ไปรักษาตาซะก่อนแล้ว
บ่มีแมงคือหอดเจ้าบ่
อื
มีแมงคือหอดเจ้า
มบ่แล้วขึ้นฮอด
สงสัยฟ้าชีตอนใจแล้ว
ฝาชีบ่เห็นหุงสิได้ไปกรีดยางบ่ได้
ถ้าไม่อ้างว่ามาทันตาเนี่ยไม่กลับนะเนี่ย
แม่สาแห่งน้ำตาไหลอยู่ ย่านป้าลูกไส้เขาน้ำตาไหลเด้อ
ใช่
แมน
แม่สา
โอ้ยหยาคอยน่ะยาปลายาดิน
เพอเลยลูก
อันอันยิ้มมันนั่นแหละ
อยู่คอยเด้อตลอด
ยิ้มหน้าป้าเอ๋นั่นแหละเออยิ้มหน้าย่า
เพื่อละก็ทิม
ยิ้มเหรอคอยแจ้งตุ๊ก
สิ ฟิวให้มีเห็น
อิ่มแล้วอัน
เอ้า ไม่ได้เห็นบอกกันเห็นอยู่
ทำไมไม่เขียน เห็น
บอกโอ้ยเข้มกว่านี้มันก็มีเป็นแล้ว
อันหน้า
เจ้าคือเจ้าคือบ่ไปถ่ายอัน
เนาะ
FC โอ้มาถ่ายยังค่อย
ท้าแป้งก็มี ถ่ายนั่นแหล้วเนาะคนดัง
มาเลยกับเอาก็ได้แล้วเนาะก็ได้ลุงแล้วเนาะไม่ได้ลุงก็เลื่อนละมาฮอดมาจับประดงซาน
คนรอ แมนความ
ถ่าย FC เด้
กับท่าอยู่เดเอฟซีกับท่าแล้วเด
นี่ผมว่าถ่าย FC เด้อ
เอฟซีก็มาเฮอล่ำ
กินเลยครับ
เอฟซีก็มาแล้วก็ล่ำแต่โอ้เดี๋ยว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 อันอยู่นี่บ่รอดไหนอะรอด
แล้ว มาก็แต่ดึกอยู่
เพิ่นนัดแต่เพิ่นนัดลำจะโมงล่ะ
แซ่บได้อันนี้ก็แซ่บคอยยางไปจะ
นี่แหละเขาเพิ่นมาแต่งตัวนี่แหละสาม
กะเพรา
ตื่นเลย
โมง
กินแล้วนางลำน่ะ
เออแล้วละได
ไปกินข้าว
ข้าวกินข้าวแต่งสวยข้าวกันไป
นางล่ำขันใดล่ำบ่บอกกินฮอดเขาลูกเอ้ย
หาวิวความไหน
ฮะ
วิวความไหน
ก็ไปแต่งสิล่ะถ้าทนห้าม
เอาก็ได้ที่
เออปัญหาไปโมวิว
เตอเด้เตอกันหน่อย โอ้เจ้าเห็นเป็นสิวเบิดเลย
ขอขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะลุง
จ่อคักหลายเลย
จ่อค่ะ
คาราบาวคาราบาวเพิ่นเหรออีวะ
เจ้าได้สิวอยู่ดิ
เจ้าเช็ด
คารา
เจ้า
อยู่เด้
บาวเพิ่นเหรอ
เช็ดลูกอุกกาบาตก่อยเต็มหน้าเลย
อตู่ค่อยไม่ได้จ่อเด้อ
เตี้ยง
เอาวันนี้พากันจ้อลุงเอา
อืม
จ้อก็จ้อ
อ่ะแซ่บบ่ลุง
คุณนั่นแหละแค่พอค่อยอุ่นแล้วล่ะกินโลด
นี่เด้อนี่นี่ทุกคนดูนะดูนะนี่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 หนึ่งนะหนึ่งนะ
อร่อย
อันนี้มือก็ยังสีอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
แล้ว แล้วแล้วแล้วสี่หลายมือแล้วนี่
โอ้หนึ่ง
หนึ่งนะหนึ่ง
โอ้หนึ่งนะโอ้
มันกับข้าวหลายโพดบ่ ไปเลย
ยัง
เปล่า
โอ้ยเมื่อคืนนี่ FC
โอ้
FC เขาได้จากป้าจากป้าแตน
เปล่า
ลุง
ไม่ได้รู้เจอแล้ว
เมื่อคืนนี้ FC เพิ่นได้จากป้าจากป้าแตนนะเด้
อืม
เขาดีใจเขาโทรมาดีใจมากเลย
ซ้อนซ้อน ซ้อน
เฮ้ยนี่ที่เข้าเยอะก็เยอะแยะเลย
โอ้ยข้าวเยอะคือเดียวเลย
ขวดแรก
เข้าเยอะก็กินไม่หมด
ยังขวดแรกขวดแรกนะนี่
แม่งไปแล้ว
ช้อนพิเศษครับ
โอ้ยนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดี
ช้อนทอง
โอ้จ่าเอ็มจ่าอาก็ไปจอแต่คนรอ
ใช้ไงใช้งี้ป่ะ
ไม่ไม่
อืม
ใช้งี้เลยป่ะ
เอาลุงลุงอ่ะ
เฮาก็จอเฮาก็จอจอจ่าหมดแล้ว
จ้อลุงอ่ะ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 นี่ค่ะ
ช้อนพิเศษเฮ้ย มีทหาร
กินข้าวกัน
แอดมินมา
มาป่ะ
โอ้โห
อยู่ป่ะนี่
เมื่อคืน เมื่อคืนไทยจ้าหมัก
เอาแอดมินมาอยู่ป่ะ
โอ้ยยามันนอนแค่นั้น
เมื่อคืนไทยจ้าหมักหมู
ยามันแค่
มันหมูตรงนี้
อะไรมีลาบด้วย
นี้แล้วมา
โอ้เหรอ
วันนี้
มา
ค่อยไม่ได้ไปดูจ่าดูจือเพนเลยแล
บอก
อืมก็มาหมักห้มูตรงนี้
ว
เดี๋ยวว่าได้ไปเปิดคนไหม
แม่ถินไล่สดอยู่นะ
อื
อืม
ม นะคะ
แล้วมันมีนอนแล้วได้ผ้ามันมืดแต่ของคืนมันมีไหวได้
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดี
เลยแล้ว
กินไม่ยังไก่นะได้ลูกเอ้ยเป็นมะกุก็กับมะนาวใช่อยู่ได้
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ได้